สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมนพวินกับลุงนัยฟาร์มสุกรนะครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึงจากที่ทำงานก็พอดีว่ากำหนดการก็คือแม่พันธุ์คลอดลูกนะครับแล้วก็คลอดจริงๆนะสำหรับวันนี้นะครับก็คลอดในตอนช่วงของภาคบ่ายที่ผ่านมานะครับ นี่เราจะให้ดูนะครับ นะครับอันนี้เป็นแม่แลนเลสนะครับแม่แลนเลสเลือดร้อยนะแลนเลสเลือดร้อยนะครับ ก็คลอดเองทั้งหมดนะครับอันนี้คลอดเองโดยโดยที่เราไม่ได้ช่วยคลอดไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วก็เห็นไหมครับทั้งสายสะดือเราก็ไม่มีการผูกนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนเอ่อรกเราก็ไม่มีการเช็ดนะครับเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะเขี้ยวเราก็ไม่ได้ตัดนะครับนี่ก็จะปล่อยให้เข้ากินแบบนี้เลยนะครับก็ลูกชุดนี้นะครับเป็นแม่แม่สาวเนาะ ทุกตัวแข็งแรงมากแล้วก็ตัวใหญ่มากนะนี่ขนาดผมควบคุมอาหารแล้วนะครับควบคุมอาหารแล้วนะครับ นะ นี่ก็ให้ดูนะที่เหลือก็ปล่อยให้แม่ดูแลลูกไปนะครับเดี๋ยวช่วงค่ำเราจะมาตามไฟหรือว่ามาใช้ไฟกบนะครับนี่เป็นไง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ